สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 ครับ จัดแข่งขันที่สนามมวยราชดำเนินครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ในสัปดาห์นี้ครับ จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ผลคู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ เจอกับสิงห์บุรีศศิประภายิมครับนักชกจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ พิกัด 114 ปอนด์ครับเรทก่อนชกเป็นทางด้านแพรวพราวต่อ 3 ทองครับเอ้าปาครับเริ่ม 4-0 แล้วครับเจ็ดเข้าซ้ายไปมาดองบังแหมวันนี้เนี่ยโดนเยอะเหมือนกันครับแพรวพราวโดนแล้วครับแม่สิงห์บุรีครับวันนี้นี่มารัวเป็นตับเป็นชุด M16 เลยครับ แพรวพราวยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งโดนครับ พยายามจะบวกจะแลกครับปาครับ กัดฟันงองเข้าไปปะครับเอ้ยสับศอกซ้ายนี่ครับสิงห์บุรีพยายามจะต่อยหมัดขวาสุยแล้วหมัดซ้ายตัวตรึดปัดโอ้ <laughs> โหโดนหมัดด้วยแล้วครับมึนพร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่โดนนับแล้วยกแรกเท่านั้นครับแพรวพราวครับ โดนนับ8ไปแล้วครับ จากนั้นเนี่ยทางด้านของสิงห์บุรีครับพยายามจะรัวกำปั้นครับแพรวพราวก็สวนคืนเหมือนกันนะปะครับโดนครับ นี่ครับกัดฟันเดินใส่เอาให้ยับกันไปข้างครับ ขณะที่สิงห์บุรีเองก็พอโดนนี่ก็มีจังหวะที่ภาวะไปเหมือนกันครับ แพรวพราวขยับเข้ามาแล้วก็ งางมัดไปแต่จังหวัดสุรินทร์พื้นนี่ก็ไร <laughs> โอ้ดูครับ สิงห์บุรีก็ เริ่มยุบเริ่มแผ่วไปเหมือนกันครับ พอนวดไปเยอะๆนี่เรี่ยวแรงก็ชัก ลดน้อยถอยลงครับแหม แผ่วพราวก็โดดโจรไปดอกนี้นี่เรียกได้ว่า เวทีลื่นไปหน่อยครับสับศอกซ้ายโดนแล้วครับยัดเข้าก็โจรมาตีเข้าขวาไป จับจับจับดันตีเข้าซ้ายครับโอ้นี่ถอดหัวเลยครับสำหรับสิงห์บุรีครับ แผ่วพราวเสียบแผ่วพราว ยัดแผ่วพราวสับเอาครับสิงห์บุรีโดนเหมือนกับประจำจะตัดลำตัวสิงห์บุรีโดนตีเข้าซ้ายครับกดคอมา แผ่วพราวยัดเข้าขวาสิงห์บุรีว่าอย่างไรครับไม่โต้เลยครับนี่ฮะ ถอดหัวหนีอย่างเดียวเลยครับทางด้านของสิงห์บุรีโดนแล้วครับจังหวะนี้ต้องกดคอหมดแล้วมีหมัดซ้ายบวกมา ต่างคนต่างหมดแล้วครับช่วงท้ายแรงเริ่มจะลดน้อยถอยลงทั้งคู่ครับ กลายเป็นอาวุธนี่ไม่ค่อยมีน้ำหนักครับปัดซ้ายมา แต่สิงห์บุรีเองก็ ทนดีเหลือเกินครับนี่ฮะ ประคับประคองหัวจิตหัวใจในเกิน 100% ครับ ขณะที่แพรวพราวนี่หัวใจร้อยแต่ว่าแห้งลงลดน้อยถอยลงพี่น้องสับศอกซ้ายส่งท้ายไปครับ ก็โดนครับแต่อาวุธน้ำหนักมันไม่มีแล้วนะนี่ฮะ คือจริงเนี่ยแพรวพราวครับไปพลาดตัวนับยกแรกครับมาเร่งเกมแล้วก็สุดท้ายเสมอกันไปครับ โอ้กินกันไม่ลงครับ เดือดจริงๆครับคู่แรกครับเปิดหัว รายการ RWS ครับวันเสาร์ ที่ 29 มีนาครับมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับ ประกายเพชรเล็กอิมินันแอร์ครับนักชกจากสระแก้วครับเจอกับนิโคลัสเลเต้ซิลวาจากบราซิลครับพิกัด 118 ปอนด์ เรทก่อนชกเป็นประกายเพชรเล็กต่อแพงถึง 5-1 เลยครับ จากนั้นเนี่ยทางด้านของประกายเพชรเล็กมีจังหวะหัวแข้งขวาครับแม่หมอบลงคาแข้งครับ แต่นิโคลัสบอกสบายๆครับยังไม่เป็นไรครับกรรมการก็ไม่ได้นับนะจังหวะนั้นครับ จังหวะที่ ประกายเพชรเล็กครับ ตอดเล็กตอดน้อยสะสมคะแนนไปเรื่อยครับก็เริ่มมาตั้งรับปากเกมครับขณะที่นิโคลัสเองก็พยายามจะเดินครับเพื่อที่จะแต่ ดูว่า กระดูกเป็นรองครับความแข็งแกร่งแข็งแรงก็ดูเป็นรองด้วยทางด้านนิโคลัสครับ จะเปรียบเทียบกับ ทางด้านของ ความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วเนี่ยดูว่าประกายเพชรเล็กจะได้เปรียบอยู่พอสมควรครับ จับขวางก็ เดินจริงครับทางด้านนิโคลัสครับ แล้วออกวุธได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับนี่โดนเทไปครับ ล้มลุกคลุกคลานครับ มีช่วงปลายๆครับทางด้านของประกายเพชรเล็กโดนชุดนี้เข้าไปก็ล่อแล่ครับเกือบแมง เหี่ยวขึ้นหน้าเหมือนกันครับดูครับสับศอกครับผมมาเร่งท้ายๆครับนิโคลัสครับแม่ ละคังมาสักก่อนครับ สุดท้ายแล้วเข้าคะแนนก็เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของประกายเพชรเล็กอิมิเนนแอร์ครับ ชนะคะแนนไปฮะมาต่อที่คู่รองคู่เอกครับคู่3ของรายการครับ คุณหานเล็กสิงห์มาวินจากสตูลครับเจอกับ มรดกเพชรมวยเด็ด789จากจังหวัดบุรีรัมย์ พิกัด114 ปอนด์ครับเรทก่อนชกคุณหานเล็กต่อ 5-3 ครับ จังหวะต้นๆนี่มรดกเพชรจะดูว่าคุมเกมได้ดีกว่าครับ ขณะที่คุณหานเล็กเองก็อาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ เดินเบียดเดินปล้ำเดินขย่ำเข่าจนทางด้านของมรดกเพชรนี่ก็พอโดนไปแล้วก็ชักเริ่มเหี่ยวเริ่มยุบไปเหมือนกันครับ นี่ฮะเหนียวแน่นจริงๆครับ สิงห์มาวินเป็นประเภทที่ ทำมวยเข่าเหนียวแน่นครับ แน่นเนืบว่ามันคีมล็อกผู้ละพี่น้องโอ้โหดูครับแข็งแรงจริงๆครับคุณหันเล็กครับ ขยมไปขยมมานะฮะเล่นเอามรดกเพชรนี่ก็ชักเริ่มลืมมรดกตัวเองเหมือนกันครับ วางแข้งซ้ายครับแม่ นี่ฮะเตะซ้ายเข้าครับ ขณะที่มรดกเพชรก็หาจังหวะจะหวดแข้งซ้ายเหมือนกันครับวางแข้งซ้ายครับ ต่างคนต่างแลกต่างคนต่างหวดครับซ้ายมาโอ้ดีมัดซ้ายขวาครับแล้วก็มีจังหวะที่จับใน เด้งตีหัวเข้าไปมรดกเพชรพยายามจะโต้เข้าคืนแล้วโดนศอกขวามาครับจับบิดบิดบิดหาจังหวะทั้งคู่กรรมการดูแล้วไม่ค่อยจะ ถนัดก็ แยกออกมาสุดท้ายระฆังดังขึ้นครับ เป็นทางด้านของขุนหาเล็กสิงห์มาวินครับ ชนะคะแนนไปในที่สุดครับไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงครับคู่นี้ฮะ มาปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างเวทีราชดำเนินรุ่นไลท์เวท135 ปอนด์ครับ ธนูเพชรฟอสังประภัยจากสตูลครับเจอกับแสงมณีสุขใดไหนเล่าจากขอนแก่น พิกัด135 ปอนด์ครับเรทก่อนชกธนูเพชรต่อ 5-2 เลยครับ 1-2 นี่ทางด้านของธนูเพชรครับอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับออกนำไปก่อน2ยกรวดครับ ขณะที่แสงมณีเองก็เริ่มฉายแสงตั้งแต่ช่วงยก3ยก4ครับ เล่นเอาธนูเพชรนี่ ใช้ความแข็งแรง ต้นนี่ไปเยอะหน่อยครับและช่วง 3-4 นี่ชักเริ่มแผ่วครับเป็นโอกาสดีของทางด้านของแสงมณีครับ นักชกที่เรียกได้ว่าไฟนี้เนี่ยมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับเพื่อนเลิฟอย่างเจ้าฟลุก1 ล้านเล็กที่ค่ายจิตเมืองนนท์ครับ ภายใต้การนำทีมโดยสอเอที่วันนี้ก็มาเชียร์ที่มุมด้วยครับ ขณะที่แสงมณีเองก็กำลังใจหล้นเปี่ยมแบบนี้ครับจังหวะ ตีเข่าซ้ายครับยัดเข่าอีกทีเคยเจอมาครั้งหนึ่งครับคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของแสงมณีเนี่ยพ่ายแต้มมาครับในศึกเพชรยินดีครับ จะว่าไปในยก4ครับโดนลำตัวไม่ดีครับทางด้านธนูเพชรครับ ขณะที่แสงมณีเองก็หาจังหวะสับศอกครับโอ้โหเนี่ยหยุดไปครับหยุดไปเหมือนกันธนูเพชรโดนลำตัวอากาศไม่ดีครับดูฮะ โอ้โหดูครับ เลี้ยวแรงพอโดนลำตัวนี่ยุบไปชัดเจนครับมีจังหวะหาจังหวะสับศอกโอ้นี่จังหวะนี้หน้าแหกเลยครับทางด้านธนูเพชรครับ โอ้โหเลือดมาครับ จากนั้นเนี่ยเรียกว่าแสงมณีก็คุมเกมครับโอ้โหดีครับตัวเตะนิ่งไปเลยครับ โอ้เหลือเชื่อครับ2ยกนี่ธนูเพชรชนะทั้ง2ยกครับ หมายถึงว่ายก1ยก2ครับพอ3 4 5แสงมณีมาเหมาช่วง3ยกสุดท้ายครับ กลายเป็นช็อตไปเลยครับธนูเพชรครับนี่ฮะ โอ้เหมือนแกจะช็อตไปดื้อๆครับยก4ครับ เรี่ยวแรงเนี่ยไปยุบไปแผ่วโดนแข้งซ้ายบ่อยๆครับวางแข้งซ้ายครับ แกเหมือนกับแก balance ร่าง balance ในส่วนของตัวเรี่ยวแรงไม่ดีเท่าไหร่ครับ ไปโหมหนักในช่วงต้นๆครับช่วงปลายๆแล้วมาเหี่ยวครับ กลายเป็นแสงมณีก็มีจังหวะโชว์เลยครับ วางแข้งซ้ายครับ อาจจะว่าไปวันนี้ไกลๆก็ศึก RWS ก็เหมือนกับศึกเพชรยินดีเลยครับมวยจากสายศึกเพชรยินดีนี่หลายหลายรายเลยครับวันนี้ฮะมาต่อยในรายการ RWS วันนี้ครับ แหมวันนี้นี่เรียกได้ว่าจะหักปากกาเซียนหรือเปล่าครับสำหรับเจ้าบอลแสงมณีครับ ที่ธนูเพชรเองต่อยไปครับ ชูมือแกแดแกแดครับมั่นใจครับ แต่ดูว่าอาวุธน้ำหนักแกเบาลงแล้วครับ เรียกว่าไม่ได้สร้างความหนักใจสร้างอุปสรรคใดๆให้กับเจ้าบอลแสงมณีเลยครับ วางแข้งซ้ายครับนี่ครับ หวดหมัดอีกทีวางแข้งซ้ายไปครับ ธนูเพชรไม่ลดละความพยายามจะตัดล่างครับไม่ลงครับ โอ้ต่างคนต่างมั่นใจสุดท้ายระฆังดังขึ้นครับ นี่ฮะธนูเพชรที่เขามั่นใจครับ ตามภาพตามสายตาที่ดูในเวทีก็ มาเหี่ยวไปปลายครับทางด้านของธนูเพชรแล้วก็เป็นทางด้านของแสงมณีครับ ทำได้จริงๆครับ แชมป์เส้นที่4ครับของเจ้าตัวของเวทีราชดำเนินครับ105 112 115แล้วก็มา130 35ครับ เอาชนะล้างแค้นไปได้สำเร็จครับ ก็เป็นผลการแข่งขันศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานะครับชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube DO MUAY ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับวาจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ